โรคหลอดเลือดสมองหรืออัมพฤกษ์อัมพาตหรือ Stroke เป็นโรคทางระบบประสาทที่พบบ่อยในผู้สูงอายุ ผู้ป่วยโรคเบาหวาน ความดันโลหิตสูง ไขมันสูง อ้วน ไม่ออกกำลังกาย และสูบบุหรี่ การรักษาที่ดีที่สุดคือ การป้องกันไม่ให้เกิดโรค โดยการรักษาโรคประจำตัวให้ดี แต่ถ้าเกิดโรคอัมพาตขึ้น ควรรีบมาโรงพยาบาลให้เร็วที่สุด โรคหลอดเลือดสมองเกิดขึ้นเมื่อเลือดที่ไปเลี้ยงสมองขาดหายไป ซึ่งมีสาเหตุเกิดจากเส้นเลือดในสมองตีบหรืออุดตัน หรือเกิดจากเส้นเลือดในสมองแตก ยินดีต้อนรับสู่วิดีทัศน์เรื่อง โรคหลอดเลือดสมองโดยใช้ขั้นตอน 8D ของ Stroke Care เพื่อให้ผู้ป่วยได้รับการดูแลรักษา ทันเวลาภายใน 4 ชั่วโมงครึ่ง หลังเกิดอาการปากเบี้ยว แขนขาอ่อนแรง พูดไม่ได้ พูดไม่ชัด เพื่อให้ผู้ป่วยได้รับยาละลายลิ่มเลือดทำให้ลดความพิการ ลดการเสียชีวิตของผู้ป่วยลงได้ ลำดับขั้นของ 8D มีขั้นตอนดังนี้ D1 Detection ช่วงที่ญาติสังเกตพบว่าผู้ป่วยมีอาการอ่อนแรง สงสัยจะเป็นโรคอัมพาต D2 Dispatch การส่งรถพยาบาลออกไปรับผู้ป่วยอย่างรวดเร็ว D3 Delivery ช่วงที่แพทย์ได้บอกกับญาติว่าจะนำส่งโรงพยาบาลที่ให้ยาละลายลิ่มเลือด D4 Door ช่วงที่ถึงห้องฉุกเฉิน มีการคัดกรองโดยพยาบาลคัดกรองผู้ป่วย ถ้าเข้าเกณฑ์ก็แจ้งแพทย์เวรฉุกเฉินว่า Activate Stroke Fast Track D5 Data การรวบรวมข้อมูลจากประวัติอาการผิดปกติ การตรวจร่างกาย การประเมินความรุนแรงของโรค ผลการตรวจเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์สมอง การตรวจเลือด และประวัติการเจ็บป่วยที่เป็นข้อห้ามในการใช้ยา D6 Decision การตัดสินใจรับการรักษา ประโยชน์ของการให้ยาละลายลิ่มเลือด ข้อเสียที่อาจพบได้โดยใช้ข้อมูลจากใบ Informed Consent D7 Drug ยาละลายลิ่มเลือด ขณะให้ยาอาจทำให้ผู้ป่วยเกิดเลือดออกตามไรฟัน หรือรอยฟกช้ำ ซึ่งไม่เป็นอันตรายใด ๆ การให้ยาอาจให้ในห้องฉุกเฉิน ห้อง ICU หรือหอผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมอง D8 Disposition การเคลื่อนย้ายผู้ป่วยไปยังหอผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมอง
เอาอะไรมามะม่วง เป็นอะไร พ่อเป็นอะไร นั่งก่อนนั่งก่อนพี่เอาพ่อนั่งก่อนเร็ว เป็นไรเนี่ย แขนเป็นไร 9โรงพยาบาลขอนแก่นไหมคะ
โรคหลอดเลือดสมองเกิดขึ้นเมื่อลิ่มเลือดสะสมบริเวณของผนังเส้นเลือดแดงและทำให้เส้นเลือดแดงที่เลี้ยงสมองตีบแคบลง การฉีกขาดบริเวณผนังเส้นเลือดทำให้เส้นเลือดตีบลงหรืออุดตันได้ซึ่งไปอุดตันเส้นเลือดที่มีขนาดเล็กทำให้เกิดสโตรกในที่สุด 8D ประกอบด้วย Detection คือการตรวจพบอาการของโรคหลอดเลือดสมองได้แก่อาการปากเบี้ยวแขนขาอ่อนแรงพูดไม่ได้หรือพูดไม่ชัด
สวัสดีค่ะ1669โรงพยาบาลขอนแก่นไหมคะ
ครับศูนย์รับแจ้งเหตุขอนแก่นครับ
อ๋อเผอิญว่าหนูเป็นลูกสาวอะค่ะของนายสมนึกสุขใจค่ะ
ครับผม
อายุ55ปี
ครับ
อยู่บ้านเลขที่2หมู่ บ้านคำไฮ ตำบลบ้านเกตอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
โอ้ว่าก็คือขอว7ว่าผู้ป่วยฉุกเฉินเป็น อยู่บ้านเลขที่2หมู่ที่5บ้านคำไฮ เองปากเบี้ยวแขนขาอ่อนแรง ศูนย์นามว่าพ่อสมนึกสุขใจพ่อสมนึกสุขใจอายุ55ปี
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ผมเป็นมือชีพจากโรงพยาบาลขอนแก่นนะครับผม
ค่ะ
ครับผม คนไข้เป็นไงบ้างนะครับผม
ก็ตอนเนี้ยเหมือนปากแกเบี้ยวแล้วแขนแกก็เป็นชาๆแบบ
ครับผมคุณพ่อครับเป็นไงบ้างอ่อนแรงข้างไหนครับตอนนี้ อ่อนแรงข้างซ้ายเหรออ๋อครับเป็นตอนเที่ยงนะเดี๋ยวคนไข้เดี๋ยวเขาจะดูคนไข้ขึ้นบนรถนะครับคนไข้ค่อยๆเดี๋ยวผมตรวจร่างกายนะเดี๋ยวยิงฟันให้ผมดูหน่อยครับยิงฟัน ยิ้มครับยิ้ม โอเค ชื่ออะไรครับพูดชื่อให้ผมฟังหน่อย
คือผมนะครับ
คราวนี้ยกแขนขึ้นทั้งสองข้างนะครับ เดี๋ยวผมจะปล่อยมือนะ สู้กันนะครับสู้กันสู้กันลงเลยครับสองข้างนะครับแขนวางลงนะคราวนี้ยกขาสองข้างครับยกขาขึ้น ยกขาขึ้นขาซ้ายไม่มีแรงเดี๋ยวญาติครับเดี๋ยวคนนี้จะต้องไปโรงพยาบาลเพราะว่าสงสัยเรื่องหลอดเลือดอุดตันในสมองนะครับ
หมอทำไมไม่เอาพ่อส่งโรงพยาบาลใกล้บ้านก่อนคะ ว่ามันจะเร็วกว่า
ครับผมไม่ได้นะครับผมที่ไม่สามารถส่งโรงพยาบาลอำเภอได้เพราะว่าต้องอาศัยเครื่องมือพิเศษครับก็คือเครื่องเอ็กซเรย์สมองแบบคอมพิวเตอร์แบบพิเศษนะครับแล้วก็ถ้าเป็นโรคดังกล่าวนะครับผมต้องให้ยาซึ่งมีที่โรงพยาบาล
การส่งต่อผู้ป่วยหากเป็นไปได้สมาชิกในครอบครัวหรือเพื่อนควรเดินทางไปพร้อมกับผู้ป่วยเพื่อคอยตอบคำถามด้วย ควรมีการโทรศัพท์แจ้งโรงพยาบาลปลายทางล่วงหน้าว่ากำลังมีผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองกำลังเดินทางไป ต้องมีการรายงานเกี่ยวกับอาการของผู้ป่วยเช่น ผู้ป่วยอายุ 55 ปี อ่อนแรงซีกซ้าย หน้าเบี้ยว ปากเบี้ยวด้านซ้าย พูดไม่ชัด ผู้ป่วยเริ่มมีอาการตอนเที่ยงตรงประมาณ 15 นาทีก่อนหน้า เป็นการคัดแยกผู้ป่วยที่เหมาะสม จะต้องคัดแยกผู้ป่วยให้ทันภายใน 10 นาที หลังจากที่ผู้ป่วยมาถึงห้องฉุกเฉิน สิ่งที่สำคัญมากที่สุดอย่างหนึ่งสำหรับแพทย์ประจำห้องฉุกเฉินคือ การตรวจประเมินทางระบบประสาท การตรวจทางห้องปฏิบัติการ การให้สารน้ำทางหลอดเลือดดำ และการส่งทำ CT สแกน
ข้าวเที่ยง ก็อยู่ดีๆแกเดินถือจานมาจานก็หล่นแกก็หมุนแขนซ้ายแกไม่มีแรงแล้วปาก
หมอจะส่งตรวจเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ก่อนนะครับ แล้วก็ปรึกษากับหมอทางด้านระบบประสาทนะครับ เอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์นะครับ ระบบประสาทนะครับ
การรวบรวมข้อมูลและส่ง CT สแกน ควรทำทันทีหลังจากที่วินิจฉัยเบื้องต้นแล้ว และควรให้แพทย์อ่านผลทันทีภายใน 30 นาที นับตั้งแต่คนไข้มาถึงโรงพยาบาลแล้ว เพราะจะสามารถช่วยประเมินได้ว่ามีเลือดออกในสมองหรือไม่ เมื่อถึงขั้นตอนนี้ แพทย์ต้องประเมินว่าควรให้ยาละลายลิ่มเลือดได้หรือไม่เมื่อถึงขั้นตอนสุดท้าย
ก็จากที่หมอไปดูมาแล้วนะครับ ผลเอ็กซเรย์สมองของคุณพ่อเนี่ยไม่มีเส้นเลือดออก เส้นเลือดแตกนะครับ แล้วก็ตัวสมองเนี่ยยังไม่มีลักษณะของสมองขาดเลือด คือไม่มีจุดดำในสมองนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยคุณหมอขออนุญาตซักประวัติเพิ่มเติมนิดหน่อยนะครับ หมอขอถามนิดนึงสรุปว่าคุณพ่อเนี่ยเขามีอาการตอน
ตอนเที่ยงตรง
ตอนนี้เป็นเวลาประมาณบ่ายโมงครึ่งแล้ว ก็แสดงว่าเวลาที่เกิดเหตุก็ประมาณ1 ชั่วโมงครึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวหมอขออนุญาตตรวจร่างกายคุณพ่อเพิ่มเติมนิดหนึ่งนะครับ คุณลุงสมนึกครับ คุณลุงสมนึกครับ คุณหมอจะขออนุญาตตรวจนิดนึงนะ ขอให้คุณพ่อลองทำตามคุณหมอนะครับ คุณพ่ออายุเท่าไหร่ครับ
55ครับ
คุณพ่อทราบไหมครับว่าเดือนนี้เดือนอะไร
เดือนพฤษภาครับ
ก็ สรุปแล้วเนี่ยดูจากลักษณะอาการแล้ว คุณพ่อน่าจะมีภาวะสมองขาดเลือดเฉียบพลัน ซึ่งคุณพ่อเนี่ยมาภายในเวลา 3 ชั่วโมง ซึ่งอยู่ในช่วงเวลาที่สามารถรักษาโดยการให้ยาละลายลิ่มเลือดได้นะครับ ก็การรักษาโดยการให้ยาละลายลิ่มเลือดเนี่ย มีโอกาสจะทำให้คุณพ่อมีโอกาสที่จะดีขึ้นจนหายเป็นปกติมากขึ้น 30% แต่ในกรณีที่ให้ยาแล้วเนี่ยในบางคนก็อาจจะมีเลือดออกในสมองบ้างแต่ไม่ร้ายแรงนะเราเจอได้ประมาณ 7% ซึ่งเราดูแล้วเนี่ยข้อดีมากกว่าข้อเสียดังนั้นหมอเลยอยากจะแนะนำให้ญาติตัดสินใจในการรักษาโดยการให้ยาละลายลิ่มเลือด
เป็นการประเมินแล้วว่าผู้ป่วยควรได้รับการรักษาพยาบาลในโรงพยาบาล ซึ่งถือว่าเป็นการตัดสินใจในการรักษา หากผู้ป่วยให้ประวัติที่ชัดเจน เมื่อเกิดอาการน้อยกว่า 3 ชั่วโมงช้าที่สุด ไม่เกิน 4 ชั่วโมงครึ่ง หรือ 270 นาที นับตั้งแต่นาทีแรกที่มีอาการผิดปกติ เมื่อตัดสินใจให้ยาละลายลิ่มเลือดในสมองได้ เพื่อที่จะทำให้เลือดมาเลี้ยงสมองส่วนที่เคยได้รับผลกระทบ อาจจะกลับมาเป็นปกติได้ D8 Disposition การเคลื่อนย้ายผู้ป่วยไปยังหอผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมอง ผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองหรือสโตรกทุกคนมีโอกาสหายดีเป็นปกติได้ โดยต้องรีบมาพบแพทย์ให้เร็วที่สุด เพื่อให้ผู้ป่วยได้รับยาละลายลิ่มเลือด ภายในเวลา 4 ชั่วโมงครึ่ง ทำให้ลดความพิการ ลดการเสียชีวิตให้แก่ผู้ป่วย เพื่อให้ผู้ป่วยมีคุณภาพชีวิตที่ดีต่อไป